คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ ถ้าดวงวิญญาณของคุณพ่ออยู่บนสวงสวรรค์ ก็คงทำให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อต้องปวดร้าว เพราะตั้งแต่พ่อไม่กลับมา บ้านที่เราเคยอยู่เย็นเป็นสุข ต้องประกาศขาย แม่ต้องพาลูกไปอยู่ที่ที่แห่งหนึ่ง มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่บ้าน มันเป็นที่ที่เขาบริจาคสิ่งของกัน รถที่พ่อตั้งใจจะซื้อให้ลูกและน้องๆไปโรงเรียน เขาก็เอาไปหมดแล้ว เพราะคุณแม่ไม่มีเงินผ่อนต่อ คุณแม่ร้องไห้ทุกคืน พวกเราสามคนคิดถึงคุณพ่อ เรารู้ว่าถ้าคุณพ่อมีชีวิตอยู่ คงไม่ทำให้คุณแม่และน้องต้องเดือดร้อน แต่คุณพ่อคะ เพราะเหตุใด คุณพ่อถึงจากไปโดยไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เราเลย อุสาที่อยู่ข้างบ้าน คุณพ่อจำได้ไหมคะ พ่อของอุสาก็ไปทำงานแล้วไม่กลับมา แต่อุสาก็ยังเรียนหนังสือเหมือนเดิม หลายครั้งที่อุสายังแบ่งเสื้อผ้าให้แก่ลูก ยังแบ่งขนมให้แก่ลูก อุสายังอยู่บ้านหลังเดิม คุณพ่อคะ แม่ของอุสาก็ไม่ต้องร้องไห้เหมือนคุณแม่ทุกวัน เรารักคุณพ่อ ถ้าดวงวิญญาณของคุณพ่ออยู่บนสวงสวรรค์ คงต้องปวดร้าวแน่ ถ้ารู้ว่าคุณแม่และลูกๆทุกคนลำบาก เราคิดถึงคุณพ่อ เพราะอะไรคุณพ่อถึงไม่เตรียมอะไร ไว้ตอนที่คุณพ่อยังแข็งแรง และยังทำงานได้ คุณพ่อจากไป โดยไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เราเลยค่ะ เพราะเหตุใด